ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดย Advanced Photo System รถเช่า Avis Outdoor Innovation บางกอกโฮสต์ ดอทคอม ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้ง เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ บายเมืองไทย ดอทคอม เป็นรายการสารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิกัดการเดินทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือต่างแดนก็ตามนะครับ ผมอิดสร้อยทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ เรามีภารกิจพิเศษครับ ถือว่าเป็นภารกิจพิเศษที่สุดแห่งปีของพวกเราเลยนะครับ ที่ต้องเดินทางขึ้นมาสู่ภาคเหนือ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภออมก๋อยครับ ที่นั่นเรามีเด็กๆ มีน้องๆ รอคอยให้พวกเราเดินทางขึ้นไปหา เนื่องจากว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ส่งปัจจัยขึ้นมาเป็นทุนในการสร้างโรงเรียนครับ นั่นก็คือสร้างโรงเรียนเพื่อน้องในโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลครับ และวันนี้ครับโรงเรียนของเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราก็ได้รวบรวมอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆนะครับ ขึ้นไปบริจาคให้น้องๆเสริมทัพ หลังจากที่เราส่งมอบโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว น้องๆเองก็จะได้มีอุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติมครับ แต่การเดินทางของพวกเรา ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เนื่องจากว่าอมก๋อยเนี่ยถือว่าเป็นดินแดนที่ทุรกันดารแห่งหนึ่งของเมืองไทย ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นครับ ถึงจะขึ้นไปถึงข้างบนได้ เนื่องจากถนนหนทางไม่ได้เรียบง่ายเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ผมมีทีมงานขึ้นมาเซอร์เวย์นะครับ แล้วก็ขึ้นมาส่งมอบโรงเรียนไปแล้วสองโรงเรียนนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงของหน้าฝน หนทางนั้นลำบากลำบนมากๆครับ จะต้องลงเดิน แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สามารถขี่ได้ก็จะต้องเข็น นี่แหละฮะคือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางต่อไปในวันนี้ครับหนทางจะเป็นอย่างไรติดตามชมรายการของเราเดินต่อไปเลยนะครับ คุณผู้ชมฮะผมโชคดีมากเลยเจอครูปัดนะครับครูปัดเนี่ยเป็นคุณครูที่อยู่บนดอยครับเมื่อปีที่แล้วเรามาส่งมอบโรงเรียนครั้งหนึ่งตอนนั้นเป็นที่โรงเรียนอะไรนะฮะ
ยองแหละ
ยองแหละใช่แล้วเราก็ไปสำรวจที่สงินุปอยด้วยซึ่งปีนี้นะครับเราก็ไปส่งส่งมอบของสงินุปอยเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องๆที่ยองแหละเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้
น้องๆที่ยองแหละอ่าสบายดีค่ะ แล้วก็ทุกคนคิดถึงพี่ๆมาก
แล้วโรงเรียนที่พวกเราได้สร้างไปแล้วน้องๆเขาได้ใช้เรียนแล้วเขามีความสุขขนาดไหนอะฮะ
ๆ มีความสุขมากเลยค่ะ
จริงว่า
ค่ะเอ่อมีเอ่อเป็นประโยชน์กับที่โรงเรียนมากๆเลย ใช้ทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง
ได้เต็มที่เลย
แล้วก็นอกจากใช้กิจกรรมในการเรียนการสอน แล้วก็ยังให้ชาวบ้านใช้เป็นที่ประชุมชาวบ้านใช้ประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นสาธารณประโยชน์ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่สามารถไปที่ยองแหละได้ เพราะว่าอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปเนี่ยกับยองแหละนะครับอยู่กันคนละลูกเขาเลยซึ่งมันเดินทางโดยรถเนี่ยลำบากกี่ลูกฮะ
แปดลูกครึ่ง
แปดลูกครึ่งฮะ ขณะเดินทางด้วยรถนะคุณผู้ชมใช้เวลาเป็นวันดังนั้นก็ น้องๆบอกว่าได้ยินมาว่าอยากมา
มากมาก
มากๆแต่ มาด้วยเท้าง่ายสุดแต่ใช้เวลาหลายวันก็คงไม่มาแน่นอนถ้ามาด้วยรถเนี่ย ไม่มีหรอกครับลำบากนะฮะดังนั้นก็การเดินทางบนภูเขาบนอมก๋อยเนี่ยไม่ได้สะดวกเหมือนคนในเมืองเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นถิ่นทุรกันดารที่ ทุรกันดารมากๆแห่งหนึ่งของเมืองไทยแล้วครับคุณผู้ชมดังนั้นก็ รู้สึกมีความสุขนะ ที่ได้มาเจอพื้นที่แล้วเราก็ได้รวบรวมเพื่อนมหามิตรพวกนี้ครับ บอกไม่ถูกเลยมีใครบ้างเยอะมากจริงๆที่ไม่ได้ออกนามก็เยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รวบรวมปัจจัยรวบรวมเงินนะครับเอามาสร้างโรงเรียน จับต้องได้ปีนี้สร้างได้ถึงสี่โรงเรียนครับ
ค่ะ
รู้สึก
ดีใจมาก
ดีใจมาก ตอนนี้ขบวนคาราวานเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนทัพแล้วครับก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านห้วยตองหลวงครับที่นั่นเราก็สร้างโรงเรียนชื่อห้วยตองหลวงเช่นกันครับก็บนถนนหนทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่นี่ก็เป็นวิถีของชาวอมก๋อยที่นี่ฮะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็บอกได้เลยครับว่าการเดินทางขึ้นไปบนนั้นเนี่ย เราใช้เฉพาะรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะครับสองล้อนี่บอกเลย อันตรายมากแล้วก็ไม่ควรมาที่นี่ด้วยครับยังไงก็ตามฮะผู้ที่อยู่ด้านหลังนะครับหรืออยู่ทางบ้าน อยากจะมาร่วมยังไงก็ตามเนี่ย ปีนี้ดูนะครับว่าผลงานที่พวกเราได้ ทำกันมาทั้งปีเนี่ย ได้ก่อร่างสร้างตัวเป็นบ้านเป็นโรงเรียนเป็น อาคารสาธารณประโยชน์ให้ทุกคนได้เห็นครับว่าเราทำงานกันทั้งปีจริงๆครับเป็นยังไงติดตามดูการเดินทางของพวกเราฮะ เมื่อเดือนตุลานะครับคุณผู้ชมครับ ทีมประธานโครงการนะครับพี่เล็กณรงค์แม่นปืนเนี่ยก็ได้มาส่งมอบสองโรงเรียนนะครับ แล้วก็นำภาพตอนนั้นผมมาไม่ได้ติดภารกิจไปต่างประเทศ อยากมาเหมือนกันตอนนั้นนะเป็นหน้าฝนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเส้นทางนี่แบบ เละ นี่เนี่ยดังภาพเลยคุณผู้ชมดูดิต้องแถต้องไถต้องไถกันนะเห็นไหมช่วงนี้เนี่ยต้องเอาจอบมาขุดถนนมันตรงกลางมันเป็นดอนสูงใช่ป่ะ เวลารถไปตามร่องเนี่ยมันจะโดนเครื่องก็จะต้องขุดออก ไปหลายที่แบบว่าลำบากมากครับแต่วันนี้ฮะเขาบอกว่าถนนหนทางก็ดีขึ้นนะครับอากาศมันแห้งแล้วถนนก็ดีขึ้นแล้วก็เพื่อให้ได้ถึงความรู้สึก ได้เห็นสายตาและแววตาของชาวบ้าน ไม่ได้ทำให้เด็กอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยอุ้มมาเลยฮะอุ้มลูกอุ้มหลานมานะครับนานๆทีปีหนครับ จะมีคนจากเมือง นำของที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับ นำมาให้อ่าลืมขอบคุณพี่นิชานันนะครับจากไทยอารีฮะนำรองเท้าแตะโอ้โหเพียบเลยฮะเอามาบริจาคร้อยโหลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เอารถสิบล้อไปรับกันมาครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับยังไงก็ตามฮะของเราเยอะเยอะจนล้นฮะเยอะเยอะจนต้องแบ่งไว้แจกตอนช่วงวันเด็กบ้างนะครับจะได้แบบกระจายกระจายให้ถึงทั่วถึงทุกๆคนเลยครับ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู บนโลกใบ
บางช่วงก็ เทปูนนะฮะเป็นทางซีเมนต์ แต่ว่ามันไม่ใช่ทางซีเมนต์ตลอดเส้นทาง เรายังเหลือระยะทางอีกตั้งสามสิบกิโลครับ ก็ ไปต่อ
มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมายมีเส้นชัยที่รออยู่เหมือนความจริงที่เป็นอยู่ไม่ลองไม่รู้ลองดูลองสู้ไม่ถึงตาย
นี่ก็ น้องๆของโรงเรียนบ้านห้วยโค้งครับเป็นทางผ่าน เป็นช่วงเวลาพักเที่ยง อ่าก็อย่างนี้ฮะสบายๆส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดกางเกงวอร์มแล้วก็เสื้อ ที่บ่งบอกถึงเชื้อสายชนเผ่าทั้งหลายนะครับ นี้แล้วก็ move ต่อฮะไปเรื่อยๆเรายังมีจุดมุ่งหมาย ของโรงเรียนที่ มีความอัตคัดมากกว่า บางช่วงฮะก็มีการสร้างสะพานคอนกรีต เพื่อให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีการทำกสิกรรม ปลูกพืชผักมี กะหล่ำปีมะเขือเทศ ก็จะต้องใช้รถ กระบะ นะครับเพื่อที่จะขนถ่ายสินค้า โอ้ทางตรงนี้ครับ สี่สิบห้าองศาได้ จังหวะก็ต้องรอให้ข้างหน้าไปก่อนแล้วก็เราก็ขึ้น เดี๋ยวกำลังจะหมด อ้าวเบาหน่อยเบาหน่อยระวังเบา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  Advanced Photo System สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำ